เห็นหน้าแบบนี้นะครับ ใครๆก็ต้องทราบแน่นอนนะครับ คันนี้คือ Isuzu Mu-X 3.0 นะครับ Ultimate ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ด้านหน้ามี Sensor 4 จุดนะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบ LED นะครับ เป็นของ <coughs> Isuzu LED Lighter นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ล้อขอบ 20 นะครับ คันนี้สวยๆ ตัวเบาะนะครับ ก็เป็นเบาะไฟฟ้าต้องบอกว่าเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ สูงต่ำซ้ายขวานะครับ เข้าหน้าเข้าหลังนะครับ ออโต้ กระจกนะครับ กระจกออโต้นะครับ ไฟ ambient light อยู่ในนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ปุ่มเปิดแอร์หลังนะครับ เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย full multifunction นะครับ มาพร้อม Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็มี lane keep นะครับ แล้วก็มีระบบเกียร์ Paddle Shift ให้นะครับ หน้าจอนะครับ เป็นหน้าปัดเรือนไมล์ไฟ LED นะครับ มีหลายสีคมชัดนะครับ หน้าจอเป็น touch screen นะครับ มี Navigator นะครับ แอร์ก็เป็นระบบแอร์ขั้นเปียโนนะครับ เปิดง่ายใช้งานง่ายนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ มี traction control auto start stop นะครับ Sensor มีให้หมดนะครับ เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่า 1,199,000 บาทนะครับ กับ Isuzu Mu-X 3.0 Ultimate ตัวนี้นะครับ คุ้มๆแบบจุกๆ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มี Isuzu นะครับ Mu-X เข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าใครเห็นใครก็รู้จักนะครับ เป็นตัว New Isuzu นะครับ Mu-X 3.0 นะครับ เป็นตัว Ultimate นะครับ เป็นตัว Ultimate เครื่องยนต์ 3,000 ขับเคลื่อน 2 ล้อ รถเป็นปี 2021 นะครับ อันนี้เพชรยนต์เพิ่งเอาเข้ามาเมื่อสักครู่เลยนะครับ เลขไมล์ 7,400 กิโลนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เลขไมล์ 7,400 กิโลนะครับ กับ Ultimate 3.0 ขับ 2 สีดำคันนี้นะครับ ป้ายแดงเปิดตัวนะครับ 1499 นะครับ คันนี้ขาย 1,199,000 บาทนะครับ 1,199,000 บาทนะครับ เลขไมล์ 7,000 นะครับ ใครสนใจจองไว้ก่อนได้นะครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ต้องบอกเลยว่ามือเดียวป้ายแดง warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับ อีกปีครึ่งเลยนะครับ รถปี 21 นะครับ warranty 22 23 นะครับ เหลืออีกนิดนึงนะครับ ซื้อไปใช้ก็สบายใจหายห่วงนะครับ ในห้วงปีนี้นะครับ เพราะว่าตัวรถมี warranty ศูนย์นะครับ ด้านหน้าก็ต้องบอกว่าดีไซน์ปรับใหม่นะครับ เป็น minor change ทั้งคันนะครับ แม้กระทั่งไฟหน้านะครับ ตัวไฟ daytime เป็นตัวไฟหลักนะครับ ด้านหน้ามี Sensor มาให้ 4 จุดนะ มีเดนเดอร์มาให้ 4 จุด และตัวกล้องที่เป็นตัวจับ Adaptive และความเร็วอยู่ในกระจกด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าสีเดิมทั้งคันนะครับ สีป้ายแดงเลยนะครับดำๆเงาๆแบบนี้นะครับไฟหน้าก็สวยงามนะครับ คมชัดเลยนะครับ เป็น Isuzu LED Lighting นะครับ โคมข้างในเป็นเหมือนลูกแก้วนะครับ แต่ว่ามีไฟมีความคมชัดนะครับ เส้นตัดแสงคมกริบเลยนะครับ เป็นโครเมียมตัดกับสีดำเงานะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีเทานะครับ ตรงนี้เป็นโครเมียม two-tone นะครับ เป็นโครเมียมด้านกับ <coughs> เป็นโครเมียมเงา นะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่เลยนะเลขไมล์ 7,000 นะครับคันนี้นะราคา 1,199,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะ7ที่นั่งนะครับขนาดใหญ่ PPV ยอดฮิตอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะ Isuzu Mu-X 3.0 นะครับ Ultimate นะครับใครที่กำลังลังเลนะจะเอาป้ายแดงหรือมือ2หรือรุ่นอื่นนะผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอน นะครับเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับได้120จากโรงงานมาเลยนะครับ ล้อก็จะเป็นลายกังหันนะหรือใบพัด นะครับมันก็มี two-tone นะมันปัดหน้าเงามาตัวล้อเป็นสีเทา นะครับยางก็เป็น Bridgestone นะครับปี 2021 นะครับชุดช่วงล่างก็เดิมๆนะครับพวกโช้คอัพคอยล์สปริงนะครับ ตัวบนตัวล่างนะครับเห็นเลยว่าแห้งๆเดิมๆเลยคันนี้นะครับเป็นตัว 3.0 Ultimate นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับไฟตรงนี้เป็น LED แล้วนะครับเป็น LED แบบเต็มดวงเลยนะครับติดฟิล์มรอบคันมีกันสาดให้แล้ว นะครับกระจกเป็น Security อยู่นะครับกระจกเดิมๆและกาบบันไดด้านข้างก็เป็น สีดำนะตัดกับสีเทา นะครับท่านผู้ชมดูเส้นแสง นะครับรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยนะคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับขับ2นะเป็นดิส4ล้อนะครับผ้าเบรกใหม่ๆนะครับต้องบอกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับคัดทรงคัดซีอะไรต่างๆเดิมหมด นะครับ คัดทรงคัดซีอะไรต่างๆเดิมหมดนะครับไม่มีว้าวไม่มีผ่า นะครับรถสวยแน่นอนนะครับรับประกันการันตีนะครับบริษัทเพชรยนต์นะผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากนะครับถ้าใครอยากได้รถปี 21 และราคา drop ๆหน่อยนะครับ MU-X คันนี้ตอบโจทย์นะครับกับตัว Ultimate นะครับข้างในระบบควบคุมต่างๆมี ADAS มาให้นะครับฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับมี lane keep นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก 4 จุดนะครับพร้อมกล้องนะครับพร้อมระบบ Navigator ในตัว นะครับคุ้มๆเลยนะครับคันนี้ diffuser เป็นสีเทานะครับด้านหลังข้างบนมันจะโล้นๆหน่อยเพราะว่าตัวสปอยเลอร์มันสั้นนะครับสำหรับ MU-X มันก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับเป็น LED แบบเต็มดวง นะตัวสีแดงตัวนี้เป็น LED นะครับแล้วก็มีโลโก้ MU-X ข้างใน นะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับดูสี แห้งๆเลย นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับตรง diffuser นะครับมาพร้อมหูลากนะครับช่วงล่างด้านล่างเดิมๆนะครับรถคันนี้ออกป้ายแดงมาจากอยุธยา นะครับเดี๋ยวป้ายทะเบียนจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพนะครับแต่ว่ายังไม่ทราบว่าจะได้ป้ายไหนนะครับเพราะว่ารถมันมาจาก ศูนย์ใหญ่นะที่ตัวอยุธยานะครับ ออกป้ายแดงมานะครับไมล์ 7,000 นะเจ้าของเดิมน่าจะผ่อนไม่ไหวนะครับแต่กุญแจมีให้ครบ2ดอกเลยนะครับตัวเบาะนะครับเป็นโทนสีเบจนะหรือสีครีมอ่อนๆนั่นเอง นะครับอันนี้ผมพับเบาะลงไปนะผมพับเบาะลงไปนะครับมันก็เลยเป็นระนาบเดียวกันยาวไปเลยนะครับแล้วเวลาเบาะขึ้นก็เอาขึ้นง่ายนะครับมี power outlet มีไฟส่องสว่างนะครับมีที่วางแก้วน้ำเวลาเอาเบาะขึ้นเอาขึ้นง่ายนะสำหรับ MU-X นะครับเนี่ยเอาขึ้นแค่นี้เองนะดึง ปุ๊บแล้วมันก็จะล็อกเองนะครับมันก็จะล็อกเอง แบบนี้เลยนะครับ MU-X เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น PPV ที่ว่าที่นั่งแถว3เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ นะดู legroom นะครับตรงขานะผมว่าผมสูง 180 ผมนั่งได้นะครับสำหรับคันนี้ นะครับเดี๋ยวไปดูตัวโครงสร้างด้านหลังครับจะเป็นร่องน้ำทางน้ำขึ้นไปนะครับตรงนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ แล้วก็พวก ซีลทางมะพร้าวนะครับ แล้วก็รอยต่อเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ หัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับ นะครับ รถเดิมๆนะครับ เลขไมล์7,000กว่ากิโลนะครับ ได้รถสวยแบบนี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะ 062-640-7776 นะครับ พวกจุดเม็ดอาร์ครอยพับ รอยเชื่อมต่อต่างๆนะครับ มาจาก robot ของโรงงานเลยนะ รถสวยๆเลยคันนี้ นะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ ตัว Minor Change ตัวนี้ นะถ้าเป็นตัวก่อนมันยังเปิดปิดแบบ manual อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้ามีค้ำโช้คขนาดใหญ่ นะครับพอปิดเสร็จมันก็จะดูดลงอีกรอบหนึ่ง นะครับ มีเส้นโครเมียมนะครับ ที่กระจกบานสุดท้ายนะครับ ยาวไปเลยนะด้านบนมี rack หลังคานะครับ แล้วก็เสาวิทยุแบบครีบฉลาม นะครับ คือผมชอบด้านในมากนะสำหรับตัว MU-X ตัวนี้ นะครับ ดูสีเดิมทั้งคันนะครับ อันนี้ประตูผมปิดไม่สนิทเฉยๆ นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ถ่าย TikTok ไปนะเดี๋ยวให้ดูภายในห้องโดยสาร ตอน 2 ก่อนนะครับ นี่เลยตัวเบาะเป็นสีนี้ นะครับ แล้วก็มีระบบอำนวยความสะดวกนะครับ มีปลั๊กแล้วก็มี USB ให้ 2 จุด คือชาร์จได้ 3 อย่างนะครับ ถ้านั่งอยู่แถวหลัง นะครับ กระจกก็เป็น Isuzu แท้นะครับ แผงประตูก็เป็นตัวพลาสติกแข็งสีดำ ตัดกับหนังสีเดียวกับตัวเบาะนะครับ แล้วก็มีด้ายเดินตัดมาเป็นครีบงู เอ้ยเป็นครีบปลาแบบนี้ นะครับ แล้วตรงนี้มีไฟ ambient light ไฟ ambient light ย้ายจากตัว Dynamic ปกติตัว Dynamic อยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ไฟ ambient light อยู่ด้านล่าง นะครับ ส่องสว่างชัดเจนมากนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ดีไซน์ตรงนี้ก็จะเหมือนตัว All New Mu <coughs> เป็น All New D-Max ปกติเลยนะครับ จะคล้ายๆกัน นะแต่ที่เปลี่ยนไปอีกอย่างก็คือลวดลายของเบาะนะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้าของ เป็นหนังแต่ว่าเป็นผ้าหนังที่เป็นหนัง Coolmax นะครับ ซึ่งหนังมันจะไม่อมความร้อน นะครับ มันจะไม่อมความร้อนนะ ตัวนี้ก็ยกขึ้นได้นะครับ เวลาพับเบาะเราก็ปลดนี่แล้วก็พับมันลงอย่างเดียว นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าข้างในสวยงามนะครับ แล้วก็กว้างขวางมากนะสำหรับ MU-X ตัวนี้ นะครับ ดู legroom นะครับ เป็นอีกทีหนึ่ง นะครับค่อนข้างกว้างเลยนะข้างหลัง นะครับ ตัวด้านบนนะครับมันจะไม่มีจอแล้ว ถ้าเป็น MU-X เมื่อก่อนมันจะมีจอ อันนี้มันตัดจอออก นะครับ มันไปเพิ่ม option ตรงอื่นเต็มนะครับเพราะว่าระบบควบคุมของ MU-X ตัวนี้มาให้เยอะมากนะครับ ตรงแผงประตูก็มีtweeter มีอะไรให้เรียบร้อย นะเดี๋ยวผมขยายภาพให้ชมนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆว่า ข้างบนหลังคาเป็นแบบไหนนะครับหากใครยังไม่เคยเห็นรถคันจริงนะครับ อันนี้ก็เป็น ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะที่เข้ามา สัมผัสนะครับภายในแล้วก็ ภายนอกนะครับของตัว All New Mu X คันนี้นะ 3.0 Ultimate นะครับ ตัวเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่เลย นะครับ รับประกันโครงสร้างตัวถังรถเดิม 100%นะครับ คันนี้ใครสนใจนะก็ติดต่อได้เลย นะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ รถสวยๆ นะครับ ไฟ ambient light อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัดกับสีดำ piano black นะครับ แล้วก็เป็นสีทอง นะครับ มันก็จะให้อารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ตหรูๆนะตรงนี้มีลายปากกานิดนึง เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลย นะครับ กระจกไฟฟ้า4บาน ออโต้บานคนขับ central lock ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้ นะครับช่องแอร์ก็เป็นตัว minor change ที่ เหมือนในตัว All New รถกระบะเลยช่องแอร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตัดเป็นสีทอง นะครับตรงนี้ก็ที่วางแก้วน้ำ นะครับ ที่เปิดแอร์หลัง นะครับ แล้วก็เปิดฝาท้ายไฟฟ้า นะครับพวงมาลัยก็ต้องบอกว่า สีตรงนี้สวย มันเป็นโครเมียม โครเมียมแบบทองทองอลามอลามนะครับ มันจะดูแบบหรูหรามากนะพวงมาลัยก็เป็น full multifunction นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ มีระบบ Cruise Control นะครับ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control และมีระบบ Lane Keep ด้วยนะครับ นะเนี่ยมันจะมีเนี่ยดูตามไฟที่ผมแจ้งนะ ตัวนี้เป็น Lane Keep นะครับ เราสามารถเปิดปิดได้นะครับหากเราเกิดหลับในหรือว่าขับรถออกนอกเส้นปะนะครับ รถมันจะดึงกลับเองนะครับ ส่วนนี้เป็นแจ้งการเตือนการชนด้านหน้านะครับ มันจะ ใช้งานพร้อมกับตัว Cruise Control นะครับ มันจะเป็นถ้าคันหน้าชะลอคันนี้ก็จะชะลอด้วยนะครับ เพราะว่าในตัวเนี้ย มันมีกล้องอยู่ 2 ตัวนะครับ ด้านหน้า นะครับ นะรถสวยๆเลยนะปงหน้าปัดเนียนหมดนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาอีกก็เป็นระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับ ที่บวกที่ลบตรงนี้นะเนี่ยเป็นเกียร์ Paddle Shift นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย Minor Change ที่มีขนาดเล็กลง นะครับ และหน้าจอตัวนี้นะครับก็เป็นจอที่เพิ่มระบบ Navigator เข้ามานะครับ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ แต่ว่าเพิ่มระบบ Navigator เข้ามาเนี่ย เห็นไหมมันใช้ได้ 2 จอเลยนะเมื่อกี้ นะครับ ตอนนี้ก็รถอยู่เสรีไทยนะครับ 68 แยก 1 นะครับ ก็คือที่ตั้งบริษัทนั่นเอง นะครับ มันก็มีลักษณะการใช้งานนะ มีปุ่มฟังเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงปิดจอเปิดจอนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าลักษณะมันจะเป็นเหมือน <coughs> เปียโนนะครับ มันจะเปิดขึ้นกับเปิดลงนะครับ เปิดขึ้นคือ on นะครับ กดลงคือ off ประมาณนี้ นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ที่เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วเป็นเกียร์รูปแบบใหม่นะครับ มาพร้อมระบบ traction control นะครับ แล้วก็ cruise control ให้ นะครับ ตัวนี้เป็น auto start stop นะครับ แล้วก็ตัว parking sensor นั่นเอง นะครับที่เติมมาใหม่ก็เป็นตัวระบบ เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี auto hold brake ตรงนี้เอาไว้ใช้งานเวลารถติดไฟแดง นะครับ ก็ใช้งานง่าย แล้วก็พวกที่วางแก้วน้ำก็ <coughs> เป็นโครเมียมหมดเลย นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน นะว่าในห้องเครื่อง 3.0 ตัวนี้หน้าตาจะเปลี่ยนไปเยอะไหม นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า เกือบทั้งคันนะเกือบทั้งคัน ทั้งลักษณะนะครับ ลักษณะ การวางลักษณะอะไรต่างๆนะครับ ของ ตัว 3.0 นะครับ Ultimate ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแค่หน้าฝาครอบเครื่องก็เปลี่ยนแล้วนะหน้าฝาครอบเครื่องก็เปลี่ยนแล้ว นะครับ หน้าตาตรงนี้เปลี่ยนไปหมดเลย นะครับ พวกปั๊มลมปั๊ม ABS เนี่ยอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวเหมือนเทอร์โบเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าตัว 3,000 เนี่ยแรงม้าแรงบิดจากโรงงานค่อนข้างสูง นะครับ แต่ตัวโครงสร้างเดิมของรถนะครับ ดูได้เลยนะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับคันนี้เป็น 3,000 Ultimate นะครับขับ 2 นะครับรถปี 2021 นะครับ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะสำหรับคันนี้ นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อซื้อเข้ามาได้เลย นะครับ สามารถจองรถทางออนไลน์ได้นะครับ ติดต่อที่เบอร์ 062 นะครับ 640 7776 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคันนี้พวก catalytic เดิมอยู่ครบ นะครับ โครงหน้าโครงหลัง bi-turbo ก็แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลออกมานะครับ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่ <coughs> เป็นแบตน้ำนะครับของ FB นะลูกค่อนข้างใหญ่ นะครับ แล้วก็มีตัว กล่องฟิวส์ตรงนี้นะครับ เหมือนที่ผมเคยแจ้งว่ามันเป็นตัวตัดไฟ ถ้าเกิดมีระบบไฟช็อตนะครับในรถสมัยใหม่ มันจะมีกล่องฟิวส์ อยู่ตรงนี้ก่อน 1 ชุดนะครับ แล้วก็เข้ากล่องใหญ่นะครับ มันจะตัดตั้งแต่ตัวนี้นะครับ มันจะมาทำให้ระบบพวก ECU ควบคุมอะไรต่างๆ ไม่เสียหายนะครับ คันนี้ก็สวยมากนะครับ เป็น Ultimate นะครับ 3.0 ขับ 2 รถปี 2021 นะครับ ราคาน่าสนใจมากนะครับ 1,199,000 บาท นะครับ กับตัว Ultimate 3.0 ขับ 2 สีดำ นะครับ ก็ถูกกว่าป้ายแดงไป 300,000 นะครับ คันนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ 062-640-7776 ครับ